ผู้ชมมาดูสถานการณ์ในประเทศอาเซียนกันบ้างอย่างที่มาเลเซียครับ เพราะว่าล่าสุดไปเกิดเหตุต้นไม้ใหญ่โค่นลงมาขวางถนนใจกลางเมืองเลยนะครับ และที่สำคัญคุณวินิษฐาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
มองเรื่องที่กัวลาลัมเปอร์แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับบ้านเราเหมือนกันตอนนี้เริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนองให้เห็นแล้วให้ต้องเฝ้าระวังต้นไม้สายไฟป้ายโฆษณาต่างๆเหตุที่มาเลเซียครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนและบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งและทรัพย์สินยังเสียหายอีกด้วยค่ะ
Puasa siul. Eh, nampak tak?
เป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์เลยนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพยายามเก็บกวาดซากความเสียหายทั้งรถทั้งอะไรต่างๆที่โดนต้นไม้ใหญ่โค่นลงมาทับ เจ้าหน้าที่ยังพยายามตัดต้นไม้ใหญ่ที่โค่นลงมาด้วยถนนตรงนี้คือถนนจารันซุลตันอิสมาอิลเป็นถนนสายหนึ่งที่คับคั่งที่สุดเลยสำหรับใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ จุดนี้อยู่ห่างจากอาคารแฝดเปโตรนัสแค่ประมาณ1กิโลเมตรเท่านั้นเองใครเคยเดินทางไปมาเลเซียก็จะรู้ว่าในย่านนั้นพลุกพล่านขนาดไหนนะคะ คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยลมแรงค่ะลมกระโชกแรงสักแป๊บหนึ่งต้นไม้ใหญ่ก็โค่นลงมาใส่รถที่กำลังสัญจรคับคั่งบนถนนปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิต1คนเป็นชายวัย47ปีเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยนำร่างออกมา และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก2คนคนหนึ่งเป็นคนขับรถบริการไรด์แชร์ต่างๆในมาเลเซียกับผู้โดยสารที่เป็นชาวสวีเดน รถคันอื่นๆที่อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุปรากฏว่าเสียหายอีกถึง17คันด้วยกันสำหรับในเหตุการณ์นี้นะคะและนอกจากนี้กิ่งก้านของต้นไม้ความที่ต้นไม้เนี่ยแผ่กิ่งก้านสาขาค่อนข้างใหญ่ ไปพาดลงโดนรางของโมโนเรลในกัวลาลัมเปอร์ด้วยตัวรถตัวรางก็เสียหายการเดินรถโมโนเรลรถไฟรางเดี่ยวของที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็ต้องหยุดชะงักไปประกาศ ชะลอการให้บริการชั่วคราวเพื่อจะพยายามซ่อมแซมและป้ายรถประจำทางในแถบนั้นก็เสียหายด้วย โมโนเรลก็เป็น หนทางการสัญจรที่สำคัญอย่างหนึ่งใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบไปส่วนในย่านนี้การเก็บกู้ต่างๆในช่วงเหตุเกิดช่วงเย็นเมื่อวานนี้เขาก็มีการไลฟ์ในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ให้ประชาชนเห็นด้วยคือระหว่างเจ้าหน้าที่เข้าไปรื้อซากต้นไม้ก็ไลฟ์ไปด้วยคนที่
อืม ครับ
ครับ
จะต้องเดินทางสัญจรจะได้เห็นว่าตอนนี้ฉันไปในแถบนั้นได้หรือยังเพราะปกติการจราจรก็คับคั่งอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับที่เป็นที่พูดถึงกันมากเนี่ยก็เพราะว่ามีกล้องจากหน้ารถที่ถ่ายภาพนาทีที่เกิดเหตุการณ์พอดีเลย แล้วก็
อืม
ถูกแชร์ถูกส่งต่อบนโลกออนไลน์ทำให้ถูกตั้งคำถามในเรื่องของความปลอดภัย อย่างที่คุณวินิษฐาบอกไปนะครับว่าจุดนี้มันเป็นย่านใจกลางเมืองจริงๆ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยไปกัวลาลัมเปอร์ปุ๊บสมมุติเรานั่งรถไฟหรือว่านั่งรถบัสไปถึงที่สถานี KL Central ปุ๊บเราก็จะไปถ้าเกิดจะไปช้อปปิ้งเนี่ยก็เวลานั่งโมโนเรลออกมาจาก KL Central มันก็จะต้องผ่านถนนเส้นนี้นะครับมีสถานีบุกิตบินตัง อันนี้เป็นย่านช้อปปิ้งย่านการค้าสำคัญ
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นสถานี ราชาจุหลานถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจุดนั้นก็จะเป็นโรงแรมระดับ4ดาว5ดาวโรงแรมหรูอย่างดีเลยนะครับก็จะมีการจัดพื้นที่ไว้ค่อนข้างดีพลุกพล่านแล้วก็เป็นย่านการค้าถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็นสถานีบูกิตนานัสนะครับจุดนี้ก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นจุดที่หอคอย
อืม
KLCC
อืม
นะครับส่วนของขวาสามารถเดินไปที่ปิโตรนัสทาวเวอร์ได้ก็จะเป็นย่านของการท่องเที่ยวอีกดังนั้นจุดที่มันเกิดเหตุถือว่ามันอยู่ใจกลางกัวลาลัมเปอร์ครับก็เลย
ค่ะ
อืม
ทำให้ถูกพูดถึงกันเยอะมาก
อืม
ค่ะ
แล้วก็คนในโซเชียลเองก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปตรวจสอบไปดูแลเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ยังมีอีกเยอะ
ครับอืม
นะครับยิ่งพอมีฝนตกปุ๊บเนี่ยอาจจะเพิ่มโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับนี่